สบายดีบอสคนสบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อนี้เขาก็จะมาเก็บหมักเพชรกันเนาะเก็บแบบร่อนร่อนเลยเก็บทุกเม็ดทุกหน่วยเลยเนาะหน่วยซุกหน่วยเฮิมหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เก็บมดุดเนาะเพราะว่าอากาศหนาวมันเริ่มมาแหละจากนั้นมันสีดำมัเป็นกลิ่นเนาะดำดำคิวๆ Q, Q. อากาศหนาวมาแล้วมันกาพักมันก็แหวเริ่มแหวเริ่ม,ม,มตายเก็บแล้วก็วเอาไปล่างดีๆเพิ่งให้มันแหง้ง ฮักกสะใส่ถงเอาเข้าวอฟเซนข้าตู้แข็งไว้กินโดนๆน,นั่นเองเนาะพอบอกเพชรอยู่บ้านนี่หันแพ้งหลายบอกเพชรสดน,นะนะแก้บไฮดันหล่อนเลยเนาะอากาศหนาวเริ่มมาแล้วเดอ้อพี่นอกป้องไปหักษาสุขภาพเดอ้อมัสสุขุสุคนมาเริ่มเก็บกันเลยเนะาะตัดเอามันจะได้ไวประหยัดเวลาคันฮาตาัดจำๆจำังซิฮาก็จะเ่ได้ไปเด็ดควันเพิ่ม จะดีเนาะควรนมักเพชรกัมีประโยชน์คือกันเนาะ ทอดบันเดออกดอกดอยู <laughs> ่คือทอดไว้กินนดนๆปลูกไม้ปีนาปลูกไม้ทุกอย่างเริ่มต้นไม่ได้เสมอเนาะ <laughs> อุย้ยบกักเกล็ดพี่นอ้องป้องตายเอแหง้งซุกแห้งหวานน้ามันล่าหลายวานหวานสดๆจากต้น มีแหงกินบานแล้วมีแห้ง,หงอเอาไปแก้มกับอันสมไข่ป่าเด้เนาะโอ้ยบ้ามาัล้หิวเขาเรื่องกินเพชรกินเพชรกินแซบกินนัวจังคอยมีแหงเนาะพี่น้องเอ๋กินเพชรจะได้บเบิ้ลไข่มัน เบิร์นสารพิษทุกอย่างที่โตข้างที่เขากินลงไปกินอาหารลงไปออกน้ำเหงื่อเนาะออกกำลังกายได้กระแหงดีเนาะเหงื่อออกลายเท่าไรแห้งดีพี่น้องเอ,อ๋ยเก็บทุกซอกทุกมุมเก็บให้ร่อนรอนเก็บให้รอนรอนโอ้ยเสียดายเด้อเสียดายเด้อ มกแง,งรธรรมชาติ ใส่แล้วใส่แล้วโอ้อันนี้แกละเอาเห็ดแน,นวแกละไปเห็ดแน,นวนะอพอดีได้กลิ่นอยู่เนาะโอ้ยอยากตามหมกหงุงหงิดแล้วพอดีงาม เพลนไหมเนาะ <laughs> เอาให้เบิร์ตนวยน้อยๆก็เอาเอาไปไว้ใส่อ้อใส่ไงใบลูกโดดใส่แจวใส่อ้อใส่แกงเนาะไม้ <laughs> ไม <laughs> เพชเด้อนี่เด้อน้อยๆน,นะ p 키노바 เซลัปีก้กะจะให้ผัวเป็นผู้ปลูกให้เนาะเพราะว่าผัวปลูกเครื่องหันดกดกผัวคอยหางงเงินกะเกงเบิงลูกเบิงเมียกะดีเบิงพ่อเบิงแม่ทางเมียตีด,ดีสุดยอดใจใ่ใจบุญซาดนี้ทางซาดเคยกะหาบได้อีกแล้วเป็นบุญวัาสนาที่พ่อแม่ลุงป้าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นสอนมาดีเส้นทางชีวิตก็เลยได้พอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะ ใจ auto, ญ่ใจบุญเบ่งลูกเบ่งเมียเบ่งพอเท่าไม่เท่านี่ดีสุดยอดเลยปูกเครื่องกะงามหาเงินกะเก่งลูกกะดกก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเลยซีหาเต้านี่ก็จะเมนเอาไว้ข่าวกระลาเนาะเพื่อมันรอดตายเขาก็จะไว้กินโดนๆมีต้นท้วพูมักเพชร ซีหาเต้าเท่านั้นละ่ะกำลังโดกแบบเพดนะจอดอกกระไลเขาก็จะมีหอมบัวแซมเต้าไว้เนาะเพื่อกินยามหนาวหอมบวัวหอมป้อมหอมลาบหอมมิ้นเนาะ สวยมากกระหิวหมักไม้มเนาะแต่ซอกกินหมักไม้สดๆจักต้นกันกินหมักแพ้กบกรอกือหมักซีดาเฮิร์มนี่ยอกหน่อยแซ่บๆ <c oughs> อุย้ยต่ำๆไว้ให้ลูกกองปีนี้จะบตัดบตดบัตดงามันแพงไว้ให้ลูกกอง มาตรงเฮียนลูกกับพากันมากินกรอบๆนวๆหวานๆร้นนนอนเต็มเก็บไว้หันให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ยอะอ้ยโอ้ดึกดอกนี่ซุกพอด้กินแล้วก็สิกองจำดินเลยความดอกป้าดี่เนาะความดอกของมบนโอ้ยกัดมาเด้อพยากนั้นมีซุกล้วได้นี่นะ ฮักพันฮักอดอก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 ว้าวมาชิแ่บคื้นต้นใหญ่ะเสร็จก่อนโฮดน้ำยุงเจ้านี้ฟุ้นจับอีกเสร็จก่อน กครคล้ายๆมักเอเชีนแพะคล้ายกับหมักจ่องเลยหรือว่าต้องปลูกไปอีกระยะหนึ่งแล้วมันจะเป็นจีน้ำตาลแบบนี้แล้วจะนวยม้นข่าม้วนข่าวบอ,วรอกรอบดี มะแพ่หันจะอ่อนก็น,นี้หรือว่าปลูกไปหลายปีมันขอเจนั้นบอกทั้งในมันเป็นักเอเซียนแพ่ได้ละทั้งนอกเป็นมกแพ่อืออืบักเอเชียนแพ่บัรุงตับเด้อพี่น้องเด้อผู้ดใดตับอ่อ,อนเพี่อะไขมันหมทับโอ้หมาก็ซื้อต้อนสี่ิบห้าด,ดอนซื้อปีกอ่อนรอซื้อสีตลาด ตลาดขายต้นไม้แ่ะรถซื้อซีตลาดคว้าได้โอ้ยดีจเตเดดดีจเตเดรถซาดมันจะตา,างกันกรอบกว่าจะคือมักจ่องมังลาวเลยเนาะอฮ <c oughs>